เพิ่งตั้งเสร็จนะครับโอ้โห ที่ชันครับตกยากครับ โดนครับโดนครับนี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแรกโดนแรกมางี้มางี้มางี้โอ้ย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 นี่ครับนี่ครับ โอ้ย โดนครับโดนโอ้โห โอ้โหตะเพียนครับตะเพียน โอ้ยสายสวยครับ เอาอะไรโดนครับโดนครับนี่ครับมาครับมาครับมาเลยมาเลยมาเลยโอ้โหดิ้นดีครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหงามงามเลยครับนะนี่ครับโอ้โห มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ตะเพียนแบบนี้โอ้โหเลยครับโอ้โหเลยครับนี่ครับโอ้โห สวยครับที่สวย สายใหญ่นะครับสี่นิ้วนะครับนี่ โดนครับโดนครับนี่ครับโอ้โหไม่ง่ายครับโอ้โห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 มาแล้วมาแล้ว งามเลยงามเลยนี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้โห ไซส์ไซส์มันมันเลยครับนี่ครับ ถือว่าเป็นไซส์มันมันเลยครับนะโอ้โห ดูเลยครับ ไซส์สี่นิ้วนะครับนี่ครับ กินจัดจัดวัดกระจายเลยครับกับเหยื่อกินดะนะครับ อือหือ อืมต่อกันแรงนะไปแล้วไปแล้วโดนนี่ครับโดนนี่ครับปลาอะไรปลาอะไรนี่ครับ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 โอ้ยบอกแล้วครับ ตอกเป็นโดนครับ อือหือ โอ้ยสวยงามเลยครับสวยงาม เกะกะครับตัดออกหน่อยโอ้ยเอาเอาเอา ยังมีตกน้ำครับโอ้ยโอ้ย โอ้ แต่คิวจะกินครับนะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว ปึ๊บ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 โดนครับโดนครับนี่ครับโอ้โหโดนครับโดนครับโอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โหดีครับดีครับ โอ้ย จัดว่าโดนนะครับ โอ้งามงามเลยครับงามงามเลย กินจัดจัดวัดกระจายนะครับ อึ๊บ โอ้โห ปลารวมเลยครับปลารวมนะครับโอ้โหมีเวลาน้อยครับตกแค่ชั่วโมงนิดๆครับ มีแต่ตัวที่สวยครับนะโอ้โห มาดูนะครับวันนี้นะครับ วันนี้มาล้างตานะครับมาล้างตาโดยตรงเลยนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ออกมาจากบ้านสามโมงกว่าครับ ทางหมาย มัวแต่ทางหมายตั้งทุ่นกว่าจะเสร็จก็สี่กับสี่โมงครับโอ้ มีเวลาตกได้นิดเดียวนะครับ มืดซะก่อนนะครับโอ้ ช่วงนี้มืดเร็วนะครับหน้าหนาว วันนี้ ก็จะเลยต้องมาล้างตานะครับ ขอล้างตาหน่อย <laughs> เมื่อวานกินดีครับปลากินไซส์สวยๆนะครับ แต่ก็หมดเวลาสักก่อน เดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะเหมือนเดิมไหมเหมือนเมื่อวานนี้ไหมเดี๋ยวมาดูกัน อืม ช่วงนี้ยังไม่ร้อนนะครับอีกสักพักก็น่าจะร้อนนะครับดูแล้ว ก่อนจะร้อนเดี๋ยวเราก็ตกก่อนครับ เดี๋ยวตัวเดิมครับ กินดะครับกินดะ เหยื่อกินดะเหมือนเดิม กินทุกป่า วันนี้ก็เล่นระยะเดิมนะครับระยะเมื่อวานนี้นะครับ สองจุดเจ็ด นะครับนี่ ครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาล้างตานะครับ หมายนี้เมื่อวานนี้มานะครับมาช่วงสามโมงกว่าๆนะครับตกได้แป๊บเดียวก็มืดนะครับ ปลากำลังกินเลยนะครับแต่เวลาไม่พอนะครับได้ไปประมาณสิบแต้มได้ครับ วันนี้ก็ยังข้องใจอยู่ก็เลยมาซ้ำนะครับมาซ้ำเลย วันนี้จะตกในระยะเดิมนะครับระยะ สองจุดเจ็ด นะครับ ตกเป็นแบบไม้ตายสองตะขอนะครับตั้งเจ็ดตกสามนะครับ สายเมนก็ สามจุดศูนย์ ครับสายหน้าก็ สองจุดห้า นะครับ ตัวเบ็ดก็ ศูนย์จุดแปด ทั้งสองตัวเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับจากการมาซ้ำหมายนะครับมาล้างตานะครับ ให้หายสงสัยนะครับจะได้กี่ตัวกี่แต้มนะครับ ตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วครับ มีเวลาก็ถึงห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลย มาดูนะครับแต้มแรกจะเป็นปลาอะไรนะครับ หลักๆก็ปลาตะเพียนแล้วครับหมายนี้ เจอของใหญ่ก็ถือว่าฟุกครับ จริงๆแล้วมีทุกปลานะครับแต่ยากนะครับปลาตะเพียนน่าจะเยอะสุด ตะเพียนสร้อยกระมังนะครับ ขาประจำนะครับกับหมายนี้ หมายธรรมชาติไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ยังไงก็ผูกไว้ก่อนครับเซฟครับ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับหมายธรรมชาตินะครับ เราคิดว่าไม่มีมันก็จะมีได้นะครับ โดนครับอุ้ยหลุดโอ้โห เฮ้ยหลุดเลยเหรอ เฮ้ย เอาแล้วเลิกไม่ดีแล้วเลิกไม่ดีแล้ว เม็ดแรกหลุดเลยเหรอ โอ้ติดแล้วหลุดครับสะดุดปึ๊กเลยครับ เอาไหมเอาไหม สนุกแน่ครับมีเวลาครับนี่ไงก็มีเวลาครับ เที่ยงถึงห้าโมงครับมาดูกัน เอิดเอิดเอิด ไปแล้วครับไปครับพร้อมแล้วครับไปแล้วครับโดนแล้วครับนี่ครับอุ้ยหลุดอีกแล้วโอ้ย โอ้ยหลุดสองตัวซ้อนเลย เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ ยังไปไม่ดีนะครับคาบวิ่งนะครับ เอาไหมเอาไหมเอา มาแล้วครับมาแล้วครับฝูงมาแล้วครับ โอ้หลุดสองตัวซ้อนครับอ๋อเอาแล้วเอาแล้วอืด ไม่โดนโอ้ยเอาแล้ว โอ้ยเหมือนจะเป็นหวัดครับอากาศเป็นเพี้ยนนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ ตื่นเช้ามาแล้วครับอากาศเปลี่ยนนะครับโอ้โหตั้งแต่เช้าเลย มีอาการเหมือนจะเป็นหวัดนะครับแต่ไม่รุนแรง โอ้ยมาแล้วครับของใหญ่มาด้วยแล้วครับอย่างเงี้ยมันแล้วครับ ได้เจอกันแน่ครับมีของใหญ่แน่นอนครับดูแล้วปืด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  โอ้โหไม่รู้ปลาอะไรนะครับเดี๋ยวดูนะครับ โอ้โห เม็ดใหญ่ครับบุกบุกบุกขึ้นมาเลยครับโอ้โหปลาอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่เฮ่เด้อ อยู่ไหมน้ำ อืมอยู่อยู่อยู่ โอ้ยถอนถอนถอนไปเลยเอา ไปแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับวิ่งแล้วครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยหลุดอีกแล้วครับโอ้ยเอาเอาเอา โอ้หลุดอย่างเดียวครับโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ เป็นไปได้ยังได้เดี๋ยวดูตัวเบ็ดดิ โอ้โหไม่เกี่ยวครับหลุดเอง งามๆเลยก็ยังหลุด เอาไง โดนแล้วครับรอบนี้ไม่หลุดแล้วครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้ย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 มาแล้วครับไม่หลุดครับรอบนี้โอ้ยเอาเอา โอ้ยตัวสวยครับตัวสวยโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหหลังจะหลุดไปสามสี่ตัวนะครับสุดท้ายก็โดนนะครับนี่ครับ เจ้าเธอก็มานะครับโอ้ยโอ้ยตาเพี้ยน โอ้โหไซส์สวยครับไซส์นี้สวยๆเลยนะครับ ไซส์นี้สวยๆเลย โอ้โห เข้าแล้วครับเริ่มเข้าแล้วกินรัวๆแล้วครับถือว่ากินรัวๆแล้วลงกินลงกินเอา มามา ได้มันแล้วครับอย่างนี้ บันเทิงแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันบันเทิงแน่นอน ดูแล้วไม่น่าพลาดไปแล้วครับไปแล้วครับ โดนแล้วครับบันเทิงแน่นอนนี่ครับนี่ครับโอ้ยหลุดอีกเอาหางแดง หลุดอย่างเดียวครับวันนี้โอ้ย อะไรจะปานนั้น เอาเอาอีกเอาอีก เอา ไปอีกไหมไปอีกไหม ฝูงใหญ่เข้าครับถล่มเลยครับลงเป็นกินครับ ลงเป็นกินครับฝูงใหญ่มาครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้โหไซส์เดิมเลยครับนี่ครับ ถ้าเจอไซส์นี้ก็บันเทิงแล้วครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับสี่นิ้วนะครับเต็มเต็มใบแบเลย อือหือ ตัวที่สวยเลยครับนี่ครับสี่นิ้วครับ มามาลงกินลงกินครับลงกินลงกินเลยเอา กินดาอร่อยครับกินดาอร่อย ตึ๊บโอ้โหทีนี้ว่าวครับ เอาใหม่เอาใหม่ บรรยากาศหน้าโดนของใหญ่ครับโอ้โหปื๊ดโดนแล้วครับโดนแล้วครับนี่ครับนี่ครับวิ่งเลยครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับปลาอะไรโอ้โหเหมือนเดิมครับตะเพียนครับตะเพียน นี่ครับนี่ครับอ๊บอ๊บโอ้ย ตัวนี้เกาะกระหม่อมมานะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหฝูงใหญ่ครับฝูงใหญ่ โดนครับโดน ตัวนี้สามนิ้วครึ่งครับสามนิ้วครึ่งครับโอ้โห สามนิ้วครึ่งได้ครับตัวนี้ นี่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 โอ้ไป โดนครับโดนครับวิ่งครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหโอ้ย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 เอาได้ครับเอาได้ครับเอาได้ โอ้โหโอ้โหไซส์นี้ครับโอ้โห งามเลยครับงามเลย แรงดีครับแรงดี เออโอ้โหถือว่าสวยครับนี่ครับ งามๆเลยตัวนี้ห้านิ้วนะครับ โอ้โห โอ้มีปลาใหญ่ขึ้นครับปลาอะไร อีกกายแน่เลย โอ้โหบันเทิงเลยครับแบบนี้ นี่ครับโอ้โห ถ้าเจอไซโลก็โอ้โหเลยครับ ตรงนี้เคยได้ไปนะครับเกือบโลครึ่งครับตะเพียน คลองนี้นะครับไม่ใช่ตรงนี้ อืมจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปแล้วครับโดนครับนี่โดนครับ ว่าจะกินน้ำมาเลยครับนี่ครับนี่ครับโดนครับโดนโดนโดน ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วครับ ใช้สวยอยู่ครับโอ้สวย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 นั่นแหละครับโอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้โอ้ตัวสวยอยู่ นี่ครับนี่ครับ งามๆเลย เต็มปากครับเต็มปากตะเพียนสวยๆเลยครับนี่ครับ อืมสี่นิ้วครับสี่นิ้ว งามๆครับไฟนี้ เต็มปากครับนี่ อืม แดดเริ่มร้อนแล้ว อืม นะครับว้าว น่าจะหมดน่าจะหมดโดนแล้วครับโอ้ยนี่ก็ปลาอะไรครับนี่ครับ สงสัยจะนอนกินไปแล้วนะครับนี่ครับ โอ้โหเต็มปากครับโอ้โห นึกว่าของใหญ่ครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โห เต็มปากเต็มปาก โอ้โหกินเบาครับตัวนี้นอนกินครับโอ้ยนอนกินนอนกินเอาเอาโอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโดนแล้วครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่สวยครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ อือใส่นี้กับมันแล้วครับ ใส่ทอดครับ นู่นครับโอ้โหฝั่งนู้นขึ้นนะครับดูนะครับ น่าจะเป็นปลากายนะครับ แทกน้ำพุ ปล่อยวอดนะครับบุ๊กน่าจะเอกกายนะครับ เดี๋ยวจะลองขยับดูนะครับ ขยับเป็นสามหกหรือสี่ห้าดีเดี๋ยว ขอคิดอีกแป๊บ เผื่อเจอของใหญ่นะครับเดี๋ยวจะลองขยับดู โดนครับโดนครับเจ๊กครับนี่ครับโอ้ไซสวยครับไซสวย โอ้โหโอ้โหได้เลยครับได้เลย โอ้โหโอ้โห จึกครับจึกจึกจึกวิ่งครับวิ่งครับอยากจะดื้อครับ โอ้โห ไซนี้ก็โอ้โหเลยครับโอ้โหเลยครับนี่ครับ อืม อุ้ยเอา แล้วเธอก็หลุดโอ้ยต้องเก็บครับต้องเก็บครับอยู่ครับโอ้ย เอฟ ซี บอกแล้วเธอก็หลุดครับ แล้วเธอก็หลุดจริงๆครับ จะได้ตัวไหมเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> โอ้ย แล้วเธอก็หลุดครับแล้วเธอก็หลุดตัวสวยเลยไปครับ โอ้ยนี่ครับ แล้วเธอก็หลุดครับ เอฟ ซี บอกโอ้ยยังดีนะครับได้ตัวกลับคืนนะครับโอเค โอเค รอดไปครับแล้วเธอก็หลุดครับ อืม มาดูกันครับ สี่จุดห้า ครับเม็ดแรกครับเรียบร้อยนะครับ balance แตะตะกั่ววิ่งนะครับ สี่จุดห้า นะครับ ตั้งเจ็ดตกสามนะครับ balance แตะสองตะขอนะครับ ปลาใหญ่ขึ้นไกลนะครับตามปลาใหญ่นะครับเลยโยนออกไปไกลนิดนึง เผื่อฟุกครับเผื่อฟุก ฟุบโอ้ยว้าวครับเอาเอาเอา สี่จุดห้า balance แตะนะครับเม็ดแรกว้าวครับ เหมือนเดิม ไปแล้วไปแล้วปื๊ดถอนครับของใหญ่ครับของใหญ่ไหมของใหญ่ไหมโอ้ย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 แต้มแรกก็มาโอ้โหเท่าเดิมครับตะเพียนนะครับตะเพียนโอ้โหนึกว่าของใหญ่ครับ อยู่ๆถอนนะครับนี่ครับนี่ครับสวยๆเลย ปื๊ดมาแล้วมาแล้ว โอ้โหมาแล้วแต้มแรกครับ สี่จุดห้า นะครับ นี่ครับนี่ครับ ค่อยๆถอนลอยขึ้นมานะครับโอ้โหวัดโดนเลยครับ เอาเอามาแล้ว สี่จุดห้า แต้มแรกครับใสสวยๆเต็มปากครับเต็มปาก เลย อืมอืมอืม โดนครับหางกระเบนข้อทีครับลงครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับมาเลย สวยครับสวยสวยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมามาแล้วครับสวยสวยครับสวยสวย สวยเลยครับสวยสวยเลยสวยเลย โอ้โหไซส์สวยครับดีครับ ตัวสวยครับตรงกลางครับโอ้โห ปื๊ดตัวสวยเลยครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้ย นี่ครับนี่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับเกือบห้านิ้วนะครับสี่นิ้วกว่าๆนะครับโอ้โห งามๆครับงามๆ กดตึ๊กก็ค่อยๆไหลลงนะครับโอ้โหสวยงาม ปั๊บไป กดวัดแล้วกดวัดแล้วกด กดครับโอ้ยโอ้โห โอ้โหยวบเลยครับยวบเลยโอ้โห ปลาอะไรวะ โหเสียดายเลยครับ ตัวนี้ยวบจริงๆนะครับโอ้ย เสียดายเสียดาย โอ้โหยวบขนาดนี้มันน่าไม่น่ารอดนะครับ สะดุดยวบเลยครับคันยวบเลย โอ้เสียดายนะครับนะ มีลุ้นแน่ครับมีลุ้นแน่ๆครับ โอ้ย ของใหญ่แน่นอนครับของใหญ่ โดนครับต่อครับวิ่งแล้วครับแต่ไม่รู้ปลาอะไรนี่ครับนี่ครับต่อครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหพอได้ครับตัวนี้พอได้ โอ้โหโอ้โหนี่ครับนี่ครับ เยี่ยมงามๆเลย โอ้ยโอ้ยตัวสวยๆเลยครับนี่ครับ โอ้โห ก่อนหน้านี้ไม่รู้นะครับว่าปลาอะไรครับ นี่ครับสวยๆเลย โอ้โห ห้านิ้วครับนะ โอ้ยเกือบห้านิ้วครับ งามๆครับงามๆ โอ้โหไซส์นี้โอเคเลยครับไซส์นี้มันๆเลยครับ อือหือ นี่ โอ้โห อืม
เข้าไหม
พอได้อยู่
นี่แหละที่
<laughs>
ผมนั่งประจำตรงนี้แหละ
เหรอ พอได้พอได้
เนี่ยพวกโยนโยนเสร็จแล้วสายห้อย
เหรอ
เรื่องบน
มันก็มีกินอยู่นะแต่ก็ตัวสวยๆอยู่
ก็ปลามันรวมอยู่ตรงนี้
อืมตีอะไรอย่าปลอมมา ตีอย่าปลอมมา เฮ้ยอ๊บโดนแล้วครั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 บโอ้สองตัวเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 โอ้โหปลาทูครับ โอ้ยสุดยอดครับ มาปลาทูเลยครับตัวนี้ โอ้กินโอ้ยหลุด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  ตักดีไหมโอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวยไม่ต้องตักแม่งหรอก โอ้ย ปึ๊บ โดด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 โอ้โหเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก ไซส์สวยเลยครับไซส์สวยเลยโอ้โหสองตัวครับ นี่ครับนี่ครับ ปลาทูครับปลาทูเลยโอ้โหนี่ครับ ตัวนี้ปลาทูนะครับตะเพียนสวยๆตัวนึงครับหมอตะกับใหญ่ตัวนึงโอ้โห โอเคครับโอเค ไอ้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 อย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวหลุดโดนมือ ไอ้ งามเลยงามงามเลยตัวนี้กลืนเลย โอ้โห จึกเลยครับจึกเลยครับ อืมออกแล้วออกแล้ว โอเคไป <laughs> มาทิ้งสองเลย รู้ว่าถ้าบอกว่าเอาขี้ปลาทูลงก็หมดนรกแล้วเรา
สั่นกันกึบกับกึบกับ ป่าสั่นไปหมดอ่ะ
อืม
มาวันนี้ดูเงียบกิ๊บ <laughs>
มันเป็นช่วงนั้นมั้ง ไม่ทันแล้วมั้งทันไว้ทันไว้มาแล้วมาแล้วมาเลยมาเลยโอ้โหตะเพียนครับตะเพียนจึกเป็นโดนครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหใส่สวยครับ ใส่แบบนี้ก็เอโอโอเคเลยครับ โอ้ย ใส่แบบนี้ก็โอเคเลยครับนี่ครับ สวยๆเลย สี่นิ้วครับ ไม่มาตกนะท่าเอา เบ็ดมาตก <laughs> ปลากินแล้วนะอากาศเปลี่ยนเอาติดเลย
ไม่ได้เอาหลิวมา
แถวสะพานกระจับก็กินดีแต่ก่อนอ่ะตอนที่ บึกมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไหลลงครับไหลลงมาแล้วมาแล้ว ไม่ได้เปิดกล้องครับหรือเปิดยังไม่รู้ <laughs> อุ๊บอ๋อยสวยงามสวยงาม ตัวนี้สวยครับนี่ มันแล้วครับปลาหน้านี้กำลังมันเลยโอ้ยจึกเป็นโดนครับตอกปักไปเรียบร้อย ไป แล้วเธอก็มานะครับแล้วเธอก็มาโอ้โหใกล้ๆเลยครับ ลอยมาแล้วนะครับใกล้จะถึงเบ็ดแล้วนะครับ แล้วเธอก็มา ผักตบโอ้โหผักตบก็มาแล้วครับ โอ้โหมาได้ไง พระอาทิตย์กับสองดวงครับนี่ครับกำลังเข้าตาเลยโอ้ย มาจอดตรงหน้าเลยครับนี่ครับอืมผักตบ ถึงตอนนี้ก็ผักตบลอยมาปิด ตรงหน้าพอดีเลยนะครับโอ้โหสี่โมงพอดีครับ เดี๋ยวปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บของเลยนะครับ ก็เลิกกันเลยดีกว่าไม่ต้องตกต่อแล้วครับ หมดเวลาพอดี สรุปผลงานวันนี้ก็ มาแก้มือสำเร็จนะครับปลากินดีนะครับโดยเฉพาะปลาตะเพียนนะครับตัวสวยๆนะครับมีแต่ปลาตะเพียนเข้ากินนะครับ ปลาใหญ่ก็ขึ้นน้ำดีนะครับ แต่ไม่เข้ากินเลยนะครับ ผลงานวันนี้โดยรวมๆก็สนุกครับสนุกสนานผ่านเลย ถือว่าผ่านครับแก้มือสำเร็จ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภกันทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ ดูปลารวมกันนะครับปลารวมนะครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้ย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  นี่ครับนี่ครับโอ้ย ไฟสวยๆนะครับงามๆเลยนะครับโอ้โห สุดยอดเลย สุดท้ายก็คงเลิกลา
Ice in my veins, I've been driving this train.
อาทิตย์ สี่โมงกว่าๆนะครับสี่โมงกว่าๆนิดๆนะ
Years in this lane, there's no stopping this flame.
ครับ
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
แล้วเธอก็มานะ ครับนี่ครับผักตบครับ
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
ก็เลิกพอดีนะครับสี่ โมงนะครับเก็บของเสร็จ ตอนนี้ก็สี่ โมงครึ่งพอดี นะครับ
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
แล้ว เธอก็มา
I work hard each and every day.
ผักตบ
I get lost in the words I say.
เนี่ย
I don't push pause, no, I push play.
ตัวนี้ นะครับ มาได้ ไง
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.